ครับ สวัสดีครับ <coughs> พบกับช่องอ้ายทองออนทัวร์คือเก่าเนาะครับเนาะ วันนี้ก็สิพามาตกปลาแบบธรรมชาติเนาะครับเนาะ ก็บ่แม่นเชิงธรรมชาติหรอกครับ เป็นแบบบ่ได้ไปตกทะเลหรอกครับ อันนี้เปลี่ยนบรรยากาศครับ ก็ถ่าทีมงานอยู่ครับ นี่ครับ บรรยากาศรอบนอกนะครับ โอ้ เป็นบรรยากาศที่ธรรมชาติดีครับ มื้อนี้ก็ได้ห่อข้าวมาครับ ข้าวเหนียว นี่ครับ ปลาแดกบองนะครับนี่ ปลาแดกบอง อันนี้ก็ตำบักถั่วครับ นี่ก็หมกไข่ปลาครับ มากินข้าวเช้าอยู่พี้ครับมื้อนี้ กินข้าวกับบรรยากาศธรรมชาติเลยครับเนี่ย เดี๋ยวรอทีมงานมาก่อนครับ ครับ นั่งบรรยากาศเย็นๆ ครับ รอทีมงานอยู่พี่น้อง อากาศกำลังดีครับ บ่ฮ้อนครับ ครับ มาได้ครับ นี่ตำบักถั่วครับ ข้าวเช้าวันนี้ครับ ปลาแดกบองพี่น้อง นี่ก็หมกไข่ปลาครับ หนึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆ มาเลยครับ นี่ก็ไอ้ทิดทองออนทัวร์เพิ่นก็กำลังสิเตรียมอุปกรณ์นะครับพี่น้อง นี่ครับ มาสองคนตอนนี้ครับ อีกคนหนึ่งยังติดต่อบ่ทันได้พี่น้องเอ้ย
หายสาบสูญไปแล้ว
เออ
โชคดี
เดี๋ยวมากินนำกันครับ เพิ่นโชคดีครับ เพิ่นโดนรีท้ายออกไป เพิ่นก็รับทรัพย์กันไปทั่วหน้านะครับเนาะ แก๊งที่เคยไปนำกันก็จากลากันแล้วครับ โรงงานเพิ่นก็มีปัญหา เพิ่นก็เลยต้องสต็อปไปครับ มา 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 พี่น้องมากินนำกันครับ มา มา พี่น้องมา กินนำกันครับ โอ้ เดี๋ยวจ้ำข้าว จ้ำข้าวครับ
เจ้าที่เพิ่นนะ
เออ
เป็นธรรมเนียมคนอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง
จ้ำข้าวเจ้าที่ มาครับ มา ตำบักถั่วครับพี่น้อง ถ่ายยังบ่ได้อยู่พี่น้องเอ้ย เขาเจ้าละดึงเอา ดึงเอาอยู่ครับ ฮ้อนคัก เอาละพี่น้อง เอา เอา โอ้ รู้สึกละ โอ้ ตัวแรกครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับ ใส่แรกครับ ชั่วโมงผ่านไปครับ ตัวแรกครับ เอาพี่น้อง อุ้ย ไหนยังวะ เอา อย่าบอกว่าเบาๆ เด้อ
โอ้ ติดอยู่ ติดอยู่ ติดอยู่
อุ้ย แท้นี่
ซัคเกอร์ใหญ่
เกิดขึ้นนี่วะ
ซัคเกอร์ใหญ่ครับ ปลาเทศบาลครับพี่น้อง โอ้โห
เป็นโลเลยนี่
เอา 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 เอา
กินได้บ่ล่ะ
บ่รู้ จัดไป
พี่น้อง กินได้บ่ครับนี่ คอมเมนต์เด้อ
ถามผู้รู้นะครับ
เดี๋ยวสิเอาไปเลี้ยงไว้ก่อนครับ
เออ เอาไปเลี้ยง โอ้ย สวยดีว่ะ เอาไปเลี้ยงใส่อ่าง เดี๋ยวไปใส่อ่าง
เห็นไหมครับ
สวย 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 สวย
นี่แหละ พอต้มป่นพอดีละ ดึงบ่ เห็นแล้วบ่ เอา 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 ปลาหยัง เออ ต้องตักบ่นี่ บ่ต้องตักหรอก เฝ้าๆ ดึงขึ้นมาเลย โอ้ ปลาหยังเนาะ มาแล้ว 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 พี่น้อง อุ้ย โอ้ โอ้ย เฝ้าดึงขึ้น เออ นี่ครับ
ตัวใหญ่เลยครับ
ใส่ก็เกือบโลครับ เอาแล้ว ประสบความสำเร็จแล้วครับ นี่ เสร็จอีกแล้วบ่ เอา เอา ดึงขึ้นมา โอ้ แดดกำลังลม กำลังลมตก ได้อีกแล้วพี่น้อง ปลาเพิ่งที่เขา โอ้ โอ้ ใส่บ่ปานใดครับ แต่ยังดีครับ ได้ครับ
ยอดครับ ยอดครับ
พี่น้องเอ้ย ตกปลาบ่ได้ มีปลาเป็ดมาอีกบ่เนี่ย นี่ครับ ปลาเป็ด ปลาก็บ่ได้อยู่ เป็ดยังมากวนอีกบ่นี่ โอ้ยหนอ โลจักบาทวะ นี่พี่น้อง ปลาเป็ด เบิ่งแม่ละเบ็ดอยู่นี่แหมมาลอยกวนกันนะแม่ โอ้ย ไปไปไปเล่นหมองอื่นไป ปลาใส่สิมากินเดี๋ยวนี้ พวกคุณมากวนแบบนี้ บรรยากาศพี่น้องเอ้ย อึมครึมอึมครึมอยู่นี่ครับ คือฝนสิตกนี่พี่น้องเอ้ย เพิ่งได้ปลาโตสองตัวเอง บรรยากาศเนาะพี่น้องฝนที่ตกแล้วครับ ปลาได้สองสามตัวนึงพี่น้องฟังเสียงฟ้าดินะ โอ้ของแท้ครับฟ้าห้อง ฟังบนมันกับปลูกมันสำปะหลังอยู่ครับพูน